รักษานะแต่ก็บอกเพิ่นเนี่ย ผู้ใดน่ะบอกว่า คันเขาย่างได้อะสิพามาไหว้มาขอ มาอหย่างเพิ่นนะ
ค่ะ
มาขอพรเพิ่นว่าซั่นน่ะ
เงียบบ่
อืม
ไม่เปิดบ่
นะ
โอ้เหลือเชื่อเลย
นี่นะคะเอฟ ซีมาจากสระบุรีนะคะ
ไปเหมารถมา
ค่ะ ขอพรองค์ปู่เนาะ
จ้า
ค่ะ วันนี้มาแก้
บ่บ่ได้มาแก้อันนี้มาไหว้เอาเอามาไหว้เออเอาดอกเอาผลไม้มาไหว้มาขอพร
แก้ด้วยอะไร อันนี้มาขอพรก่อน อืม
เนี่ยคุณพี่เพิ่นย่างได้แล้วนี่ทางนี้ค่ะ
โอ้นี่ค่ะ นี่คุณพ่อนี่คุณพ่อนี่ท่านนี้ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อท่านนี้คือเป็นเป็นเป็นน้องเป็นน้องชาย
อ๋อคุณพ่อท่านนี้เป็นน้อง
น้องน้องชาย
เดินได้แล้ว
อ๋อยังพูดไม่ได้ เดินได้แล้ว
จ้า
บนวันไหนนะครับ
แต่ก็ไปรักษานะ
บนนาน
ฮะ
บนนาน
ไม่ได้บน
ห้าหกหกเดือนเจ็ดเดือนได้แล้วล่ะ
เจ็ดเดือนแล้ว
อ๋อ
แต่แต่ก็เดือนกรกฎากรกฎาสิงหาประมาณนี้ ก็พาไปรักษาสระบีสามเดือนก็กลับมา เนี่ยก็ถึงได้พามา
ค่ะ
อ๋อ ก็บนไว้ถ้าถ้าลุกลุกขึ้นมา
ก็ไม่ไม่ใช่บนขอ
ขอ
ขอเฉยๆขอว่าให้หายจะพาเขามา
โอ้ อืม
ดีค่ะคุณแม่
ขอพรกราบไหว้อะไรแค่นั้น
ค่ะ
ยังอันนั้นยังไม่ได้ขอนะคนนู้นเขาเป็นคนพาขอ
โอ
เขามาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเมื่อ
้ตัวเล็กไว้องค์ปู่อยู่
สองอาทิตย์ที่แล้ว
มาด้วยแรงศรัทธานะครับเนาะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ไม่ได้บนนะคะ แต่ว่าขอนะคะ ขอก็เลยเดินได้นะคะ แต่ยังพูดไม่ได้นะคะ ก็ยังดีอยู่เนาะ ขอจากทางบ้านนะคะ จากสระบุรีนะคะ นี่ขอให้เดินได้นะคะ ก็เดินได้นะคะ แต่คุณพ่อยังพูดไม่ได้
คุณเน่งอยากนอน
ครับ สวัสดีครับ
อยากนอนนอนที่นอนเที่ยวอยู่นั่นเนี่ย
เหรอครับ
อยากเป็นเป็นแรกๆอ่ะ นอนตาลอยอยู่เนี่ย
ครับ
ป้าก็เลยบอกให้พ่อปู่ช่วย
ครับ
ช่วยเดินได้แล้วจะพามา
ครับขอพรท่านเนาะ
ขอพรเนาะว่าให้หาย
ครั้งแรกจังเลย
ขอ
มาแล้ว <laughs> มาแล้ว
ครับ
เพราะว่าสายนี้อยู่แล้วเนี่ยเนี่ย
ครับ
นับถือตั้งแต่ไหนตั้งแต่อยู่กกอก ดูดูตลอด
ค่ะ
แอนเขาว่า
คุณค่ะ
เปิดว่าหนูยาก เด็กหรือเปล่า
<laughs> จำได้จำทุกช่องเลย
บางทีมันก็จำไม่ได้แล้วแต่ติดตามตลอด
ค่ะ ค่ะ
ดูตลอด ตัวเล็กเนาะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ก็ดีใจนะคะโอ้
ว่าถูกหวยเยอะเลยนี่
โอ้ย
องค์ปู่นะคะ ประทานพรให้นะคะขนาดขอที่บ้านนะคะก็ยังได้เนาะ
งวดนั้นไปเที่ยวไปก็ได้ตั้งสี่หมื่นสี่หมื่นไม่ใช่เหรอ
หมื่นหกค่ะ
อย่างคุณพ่อท่านก็ยังเดินได้เท่านี้ก็เนาะเดี๋ยวก็คงจะ
เหรอเออได้หมื่นหก สามตัวหน้า
สี่ได้
ถ้าท่านพูดได้ก็คงจะดีเนาะ
ได้สี่ใบ
เห็นไปเที่ยวก็สนุกสนานเลยเนี่ย
อืม
ค่ะ
คุณแม่ครับนี่ก็คือ อ่าเคยขอพรท่านไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ตั้งแต่นอนอยู่
อ๋อ
บอกว่าขอให้น้องเนี่ยหาย
ครับ
อันนี้น้องชาย
อ๋อ
ให้หายให้เดินได้
ครับ
ก็จะพามากราบไหว้
เดือนกรกฎานะเดือนกรกฎาคม
เอาแล้วแล้วแล้วเพิ่นก็เลยดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นก็เนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละ
เดินได้
ใช่ไหมล่ะจากไม่น่าเชื่อ ว่าจะเดินได้นะ
อันนี้ก็คือขอขอพรท่านไว้
ใช่ใช่
เป็นความเชื่อส่วน
ขอไว้ให้บุญให้บุญบารมีพ่อปู่เนี่ยช่วยให้เขา เดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้
วันนี้ก็เดินได้
ใช่เดินได้
ขอไหว้ท่าน
แต่ยังพูดนะเขาคงพูดได้ คงไม่ได้
ครับ
แต่นี่ก็ช่างก็ให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ นี่ไปอัดเสียงมาแล้วเหรอไปอัดเสียงมายัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เหรอ
เพลงก็ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ
ได้มาแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ดีใจกับเบาด้วยนะคะ
ดีใจกับเบา
แล้ว
ด้วยนะ
ก็ต้องรอดูว่าวันไหน
ค่ะ
ไม่บอก
ตรงที่บอกว่า
ก็วันปู่ปาริจิตอะไร
นิดนึงนิดนึง
อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง
อ๋อ
คอยังเจ็บอยู่
โอ้
เมื่อคืนนี้
อักเสบ
เมื่อคืนนี้ร้องทั้งคืนร้องตามทั้งคืน
โอ้
ถ้ามีจ้างนี่จะไปร้องไหวไหมเนี่ย ออกให้ออกงาน
โอ้มันก็แรกๆมันก็น่าจะปรับตัวไม่ได้แต่
ต้องปรับตัวเนาะ
แต่มันก็ต้องปรับตัวไปเรื่อย
อ่า
ครับยินดีกับเบานุด้วย
ครับผมๆเดี๋ยวยังคิดอยู่ว่าจะมี
จ้า
เอ็ม วี ไหม ไม่มี
ต้องมีดิต้อง
โอ้ยมีเนาะ
มันก็ไม่รู้จะทำยังไงทำไม่เป็น
ก็ พ่อปู่นี่
นี่ไง
เดี๋ยวบินให้บินให้
สวเราเนี่ย
ก็ต้องอยู่แถวนี้แหละเนาะ
หมุน
โอ้ย
เออ
นี่สว
อยู่บริเวณลาน
นี่สวนางเอกเพียบเลย
ไม่เป็นไร
มันก็ต้องมี
เป็นเป็นไอ้นี่ให้ได้หางเครื่อง
มันก็ต้องมีทีมผู้กำกับมี
ถนัด
นะนะ
ถนัดเลย
เราเล่นเป็น
แต่ช่วยถ่าย
ก็นั่นแหละ เอ็ม วี มันก็ต้องมี
แต่ว่านี่แหละมันติดอยู่ตรงนี้แหละมันทำไม่เป็น
ว่าจะกำกับเอ่อตัดยังไงอะไร
เออนั่นแหละ
ผมก็ตัดไม่เป็นด้วยนี่ไม่เป็นด้วย
เดี๋ยว
ผมทำไม่เป็น
ให้พี่หนึ่งกำกับให้
ถ้าเอาง่ายๆก็ช่วยได้อยู่
นี่
ธรรมดาธรรมดาน่ะนะเอาเท่าที่ได้น่ะเนาะ
จ้า อ่า
เราก็ถ่ายกันนี่แหละ
ค่ะ
มีนางรำรำข้างหลังแล้ว
เออใช่ใช่
ลูกก็ร้องข้างหน้า
เออใช่ใช่
มาแล้วแบบแปลนมาแล้ว
เออ
เราก็แต่งชุดในสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับป้ากันเดี๋ยวคุยกับป้าลองคุยกับป้าดู
ลองไปดู
แพลนแล้ว
เอาง่ายๆก็ได้เราก็ไปดู เอ็ม วี ที่เขามีมาก่อนอย่างนั้นก็ได้
แล้วก็น่าจะมีภาพเก่าๆนะครับภาพที่ เอฟ ซี เขามาไหว้มาครับ
อืมมาผสมผสานในตัว เอ็ม วี
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
โอเคครับขอบคุณมากๆเลย
ก็ดีใจกับบาโนด้วย
แต่ว่าเพลงได้มาแล้วอาจารย์เพิ่งส่งมาเมื่อคืนนี้ประมาณสามสี่ทุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ดีใจด้วยนะคะ
แรกนะมาตั้งแต่
อันนี้ก็
เมื่อวานเมื่อวานก็มา แต่ว่าตัว ตัวไม่สมบูรณ์ตัวไม่เสร็จสมบูรณ์ตัวเมื่อคืนนี้ก็คือเวอร์ชันสมบูรณ์แล้ว
จะลงในเอ่อช่องเมื่อไหร่ จะได้ไปเปิดฟัง
อันนี้ก็ยังไม่รู้ครับ
ถ้าเป็นเฉพาะ audio ก็ก็ใส่เข้าไปก็ได้ เป็น
เป็นรูป
แล้วก็ใส่รูปเราแต่
เดี๋ยวก็ก็ต้องรอดูก่อนว่าจะทำเป็น audio ด้วยหรือทั้ง audio หรือทั้ง เอ็ม วี ครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูก่อน ก็ เอฟ ซี ก็อยากฟังเยอะ โอ้ยฟังเสียงจะคลองเลยจากหัว ฟังเสียงจะคลองเลยจากหัว
เอาเกิดดีป่ะล่ะเปิดหัวบนมือบนเป็นเลย
จะได้อารมณ์ดี
จะได้อารมณ์ดีนะเพลงบอกด้วย
เมื่อวานได้ยินเสียงเปิดใช่ไหมในรถที่แม่ฟังได้ยินเสียงเปิดในรถใช่
ใช่ครับ
ภาษารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจกับน้องบ่าวนุ
เปิดอยู่เมื่อคืนนี้ก็มาเปิดอยู่
ใช่แม่ได้ยินเสียง
เมื่อคืนก็มาเจอจอดเปิดอยู่
โอ้เข้าท่าดีขนาดเด้อขอให้ปังๆด้วยน้องบ่าวนุ
เมื่อคืนก็มาเปิดอยู่อยู่นี่นะ
ไม่ได้ยินอยู่ไม่ได้ยินเสียงเมื่อคืนไม่หอม
ผมถามหน่อยนุอยู่บ้านนี่เขาร้องเพลงแบบว่าจริงจังบ่อยไหม
ก่อนไปสัมภาษณ์คุณแม่
ให้ฟัง
ช่วงนี้ไม่ค่อยร้องแต่ถ้าตอนที่ช่วงเป็นวัยรุ่น เวลามีงานอะไรนี่จะจับไมค์ตลอดนุชอบร้องเพลง
อ๋อ
ร้องแบบว่าจนจนเสียงไม่มีนะจนเสียงแหบ แทนไม่นะ
โอ้เหมือน
เหมือนเหมือนใครนะ
ไม่ไม่เหมือนใครสักคน
เอากับกับ
อันนี้กระหลานเนาะ
กับเบิ่งแต่นามสกุลแน่
จับไปไม่ยอมปล่อย
จะเปลี่ยนเป็นนามสกุลคลองไหม
นุเป็นคนที่ชอบร้องเพลงตั้งแต่เรียนตั้งแต่ประถมเลยพอมาเริ่มอยู่ช่วงมหนึ่งมสอง
มีเพลงในหัวใจว่างั้นเถอะ
มีเพลงอะไรไม่มี
เขาบอกว่ามีเพลงในหัวใจมีดนตรีในหัวใจชอบร้องเพลง
มันเสียงเพลงมันอยู่ในหัวใจ
แค่นั้นแหละว่าแล้วดนตรีมาก็รู้เลยน้องบอล
เวลามีงาน
ไม่หอมก็มักไม้เหมือนกันนะเนี่ยสายมักไม้
มาแล้วเดี๋ยวพี่เน่งจะช่วยเนาะในการ
สี่สิบสองก็ต้อง เอ็กซ์ แอล
โอ้ใคร
มาวันนี้เบอร์สี่สอง
อยากได้คือกันบ่สุเทพ
สี่สิบสอง
อยากได้เสือบ่ อยากได้เสือนะเออสุเทพก็อยากได้เสือ อยากได้ก็มาเลือกเอาล่ะเยอะแยะ
มาซื้อซอยแน่
ซื้อซอยแม่คำใสแล้วสุเทพก็ได้
มานะครับพระคามนะครับอยากขายอยากขาย
นะคะ
โอ้อยากขายอยากขายนะคะ
เป็นอยากขายค่ะ
อยากขายครับอยากขายนะครับนะคนซื้ออยู่นะ
มาช่วยแม่เลย
เบิ้งแน่สุเทพก็ใส่เบิ้งแน่
นี่เออใช่
สุเทพถ้าสุเทพใส่เป็นพรีเป็นอะไรนะ
พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์รับรองว่าออเดอร์เข้ารัวๆของแม่คำใสวันนี้น่ะ ใส่
เป็นสีนี้
ใส่ให้แน่
ไหนมันมันไม่ได้เอามาพ่อบอก
ถ้าเป็นลายผ้าขาวม้านี่มันได้หลายชุด มี
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลง
มีกระโปรงมีเสื้อ
แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สี เดียวกัน อันนี้มันเป็นชุด กระโปรงมันมีหลายสี
มาเปิดหากินข้าวแล้วบัดนี้
กระโปรงอ่ะก็ชุดละห้าร้อยมันมีเสื้อมีกระโปรง